Classic 27 ของเรา เมื่อกี้เราอยู่ใน Light Carry 27 มาแล้วเรากลับมา Classic 27 บ้างนะคะ มาดูช่องจัดเก็บของน้อง อันนี้เป็นนางเอกในวันนี้นะ ขอให้คิวน้องอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าน้องมีช่องจัดเก็บอะไรบ้างนะคะ เปิดมาด้านหน้าตรงนี้จะเป็นช่องหลักจะมี สอง ฝานะ เป็นช่องซิปนะคะ เปิดซิปหน้ามาเป็นฟังก์ชันของ built-in wallet นะ หรือลูกค้าจะใช้เป็นแบบช่องใส่คีย์การ์ดต่างๆ ใส่บัตรตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้พื้นที่ด้านหน้าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ เป็นช่องล้วงขนาดใหญ่อเนกประสงค์สองช่องช่องเสียบปากกา ขออนุญาตเก็บ อ่าเขาเรียกว่า ตลับแป้งให้ลงล็อก นี่ด้านนี้ก็จะเป็นช่องใส่ลิปสติกนะคะ ใส่ได้ สาม แท่ง แล้วก็ช่องใส่ตลับแป้งนะคะ ใหญ่ๆสีควายใส่ได้นะคะ หรือยี่ห้ออื่นก็น่าจะใส่ได้เหมือนกันนะ พื้นที่ตรงกลางกว้างๆนะคะ ใส่ iPad ขนาดมาตรฐานได้นะคะ ตรงนี้มีช่องซิป safety สามารถใส่พาสปอร์ตได้และด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีช่องซิปสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ทั้งหมด สิบหก ช่องการใช้งานนะคะ แล้วก็มีให้ สอง สายสะพายนะคะ จะสะพายขึ้นบ่า หรือว่าจะสะพายเป็น cross body ก็ได้เช่นกันนะคะ คล้องแขนแบบนี้ ตัวสายขึ้นบ่าจะเป็นสายสามารถปรับความยาวได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะเป็นสายที่มีความนุ่มบุ support ตรงไหล่แบบนี้นะคะ ถือก็สวยนี่บอกเลยใบนี้ถือสวย แล้วก็ถึงจะคล้องแขนก็ไม่หนักทำไม่ทำให้แขนแดงเพราะสายเปียของเรานิ่มมากนะคะ ใช้วัสดุหนัง Vegan ที่มีความนิ่มมากๆ